ป๋วย ป๋วย ไปซื้อโจ๊กให้เตี่ยกินหน่อยสิ
วันนั้นผมตื่นแต่เช้ามืด แต่รู้สึกว่าจะเป็นไข้หนาวหนาวร้อนร้อน คิดว่าจะไม่ไปโรงเรียน เมื่อผมล้างหน้าล้างตาเสร็จก็ปรากฏว่าบิดาของผมตื่นก่อนแล้ว บิดาของผมป่วยเป็นฝีที่หลังอยู่หลายวัน ตามปกติท่านควรจะอยู่ในมุ้ง แต่เช้ามืดวันนั้นท่านตื่นเช้า พอเห็นหน้าผมท่านก็ดีใจ เรียกว่าป๋วย ไปซื้อโจ๊กให้กินหน่อยเถิด ผมคิดไปคิดมา เตี่ยใช้ทั้งทีต้องไปซื้อโจ๊กให้หน่อย แต่ได้กระบิดกระบวนอยู่แล้วตั้งครึ่งชั่วโมง และก่อนจะออกเดินทางไปซื้อที่สำเพ็ง ก็ต้องแสดงฤทธิ์ด้วยการทำหน้าเงาหน้างอกระฟัดกระเฟียดให้เป็นที่ประจักษ์ บ่ายวันนั้น บิดาของผมนอนหลับไปได้สักหนึ่งชั่วโมง หมอก็มาเยี่ยม คลำดูชีพจรบิดาของผมสิ้นลมไปแล้ว ทุกวันนี้ผมยังเสียดายโอกาสในวันสุดท้ายแห่งชีวิตของบิดาผม ท่านให้โอกาสผมรับใช้ท่าน แต่ผมไม่ได้รับโอกาสนั้นโดยหน้าชื่นตาบาน กลับทำให้ขุ่นหมองใจท่าน โอกาสในชีวิตของเรานี้มีน้อยนัก ถ้าพลาดโอกาสไปจะเสียดายจนตาย
ณ วันนั้น ใครเลยจะคาดคิดว่า ป๋วย อึ๊งภากรณ์ เด็กชายวัย เก้า ปี ผู้ตั้งปณิธานว่าจะใช้ชีวิตอย่างไม่ให้เสียดายโอกาสอีก จะเติบใหญ่สมชื่อป๋วย ซึ่งแปลตรงตัวว่า พูนดินที่โคนต้นไม้ กลายเป็นบุคคลผู้วางรากฐาน บำรุง หล่อเลี้ยง เพาะเลี้ยง เสริมกำลัง รังสรรค์สังคมไทยในด้านเศรษฐกิจ การพัฒนา การเมือง และการศึกษา ผ่านบทบาทสำคัญต่างๆ เช่นสมาชิกขบวนการเสรีไทย สายอังกฤษ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง คณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ และอธิการบดี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ รังสรรค์ธนพรพันธ์ ศาสตราจารย์คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ลูกศิษย์คนสำคัญ เคยกล่าวรำลึกถึงป๋วยว่า อาจารย์ป๋วยเกิดในตระกูลสามัญชน เติบโตและได้รับการบ่มเพาะเยี่ยงสามัญชน และจบชีวิตอย่างสามัญชน แต่อาจารย์ป๋วยก็แสดงให้โลกเห็นแล้วว่า วิถีแห่งชีวิตสามัญชน เป็นวิถีที่ยิ่งใหญ่ได้ และเป็นวิถีที่งดงามได้ ความยิ่งใหญ่และความงดงามแห่งชีวิตมิได้ขึ้นอยู่กับชนชั้น มิได้ขึ้นอยู่กับฐานะและตำแหน่งแห่งหนในสังคม และมิได้ขึ้นอยู่กับอภิสิทธิ์ที่ได้รับ หากแต่ขึ้นอยู่กับความเป็นมนุษย์ บทกวีที่ป๋วย อึ๊งภากรณ์ เขียนไว้ในวัย ยี่สิบสี่ ปี เป็นเสมือนเข็มทิศทางจริยธรรม และบทสรุปที่ดีที่สุดของสามัญชนคนตรง ผู้ยึดมั่นในความจริง ความงาม และความดี ตลอด แปดสิบสาม ปี แห่งชีวิตของเขา
กูชายชาญชาติเชื้อชาตรี กูเกิดมาก็ทีหนึ่งเฮย กูคาดก่อนสิ้นชีว่าอาจ กูจักไว้ลายเว้ยโลกให้แลเห็น